สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พรสิพาทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดวีระโชติอยู่แถวหลวงแพ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่พรสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งข้างในของโบสถ์เด้อว่า อ่า ข้างในเพิ่นสิประดับประดาตกแต่งได้สวยงามขนาดใด มีอิหยังให้เรากราบสักการะแหน่ด้านใน
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันนะคะ
พอเข้ามาด้านในก็สิมีองค์พระปฐมจ้ะ ตัวนี้เพิ่นสิให้ลอดใต้ท้ององค์พระปฐมเนาะ เวียนสามรอบ เพื่อ อ่า ขอพรให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แล้วเข้าไปด้านในก็สิเข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อห้าพี่น้อง แล้วก็หลวงพ่อทันใจค่ะ ด้านในเพิ่นสิมีอีกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้ธูปเทียน เพื่อเอาเข้าไปกราบไหว้ เข้าไปเวียนเทียน เอ้ย ไปเวียนรอบใต้โบสถ์นี่จ้ะ อันนี้สิเป็นใต้โบสถ์ใต้ฐานเนาะ รอบโบสถ์ใต้ฐานขององค์พระประธานองค์พระปฐมจ้ะ แล้วก็เบิ่งเพิ่นก็เวียนสามรอบจ้ะตรงนี้ ส่วนด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งทางพู้นสิเป็น อ่า หลวงพ่อห้าพี่น้อง แล้วก็หลวงพ่อทันใจ ทางพู้นก็ไปสามารถไปกราบไหว้สักการะถ่ายรูปได้จ้ะ เขามานั่งสมาธิสงบเงียบ งามงามเงียบเลยค่ะ เย็นสบาย ผู้ใดที่สิอยากเดินทางเข้ามาในวัดวีระโชติแห่งนี้ สามารถเดินทางเข้ามาได้สามเส้นทาง ทางเข้าสิมีอยู่สามด้านด้วยกันเด้อจ้ะ ด้านหนึ่งก็สิ อ่า มาทางเส้นสุวินทวงศ์ แล้วก็ตรงดิ่งเข้ามาสู่หน้าวัดวีระโชติได้เลยจ้ะ อีกด้านหนึ่งคือด้านวัดลำต้อยติ่ง ถนนเส้น เอ่อ เส้นขนส่งพื้นที่สี่จ้ะ ทะลุออกไปวัดลาดโกษาได้ค่ะตรงนี้ แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งก็สิเป็นด้านของแล่นเส้นสุ แล่นเส้น เอ่อ อ่อนนุชลาดกระบัง แล้วก็ตัดมาถนนหลวงแพ่ง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาคู่ขนาน แล่นคู่ขนาน เอ้ย เลียบคลอง เป็นถนนเลียบคลองเจ้าจ้ะ แล่นตรงเข้ามาเรื่อยแล้วก็สิเห็นวัดวีระโชติตั้งอยู่กลางทุ่งนา เราก็แล่นตามเส้นทางไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าทางหน้าหมู่บ้านของอิสลามค่ะ แล้วก็สิมาเจอวัดวีระโชติศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศต่างๆ ว่ามันสิร่มเย็นขนาดใด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ
ไปไปเลยจ้า
ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านในของวัดนะคะ ก็จะมี ภาพสวยมากเลย
ตรงนี้ก็สิเป็นอ่าหลวงพ่อท่านใจค่ะ นี่มากราบไหว้หลวงพ่อท่านใจเนาะ แล้วก็สิเป็นหลวงพ่อหาพี่น้องจ้าตรงนี้ นี่คือหลวงพ่อหาพี่น้องกับปิดทองฝังลูกนิมิตได้เด้อค่ะ นี่กราบไหว้สักการะ ความงาม ของ องค์พระพุทธรูปบ้านเฮา เดี๋ยวทุกคนชม เดี๋ยวแม่พรสิพาทุกคนชมความงามไปเรื่อยๆเด้อค่ะ